สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Two Zister ค่ะ และวันนี้นะคะ เราเดินทางมาถึง อี พี แปด ด้วยกันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์เราก็อยู่ด้วยกันมานานสักพักหนึ่งแล้ว เราก็ซึมซับการเป็น แฟนคลับตัวเล็กตัวน้อยของด้อมบ้าน คุดนาคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นหรือยังคะ
เริ่มตื่นแล้ว
คุณยังไม่ต้องนอนวันนี้มึงต้องปั่นแท็กกับกูค่ะ
เอา ถ้าจะแบบจะหลับเอาไม่พอ พิมเสนยังเหลืออีกเป็นตัก
วันนี้นะคะที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นคลิป behind the scene นะคะของ The Sign ลางสังหรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้มีถึงประมาณ อี พี ห้า หรือว่า อี พี สี่ เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เราจะค่อยๆมาไล่ดูเบื้องหลังกัน เพื่อที่เราจะซึมซับกันไปแบบว่าจะได้รู้ใน ที่ผ่านมาของ production นะคะ ว่ามันเป็นยังไง อย่างบางฉากที่เราสงสงสัยสังเกตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ใน behind the scene หมดละ ซึ่งเราก็จะไปดูคลิปนี้กันค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของพวกเราสองคนด้วยนะคะ เรารีบไปดูคลิป behind the scene กันเลยค่ะ ฉาก อี พี หนึ่งเปิดมาก็คือ โอ
อันนี้ปืนกระแทกปากครับ
้ พี่กัน ฉากนี้ศูนย์ฝึก
ว่าแจกครับ จะมาบอกว่า มันเป็นวีคที่เดือดและนรกมาก
นรก
แม้แต่พี่สตันเงยอะไรนะพี่เอ็กซ์ต้าทีมเอ็กซ์ต้าก็ยังแบบว่าทรมาน
แต่แต่สวัสดีครับเราอยู่กับเบื้องหลัง อี พี หนึ่งครับ
นี
เย้เขาแล้ว
ผล่งานเขาครับ เอามามาทะเลเราต้องมาเกาะกองทรายใช่ไหมเราเป็นปฏิบัติการพิเศษต้องมาเกาะกองทราย
นั่นไงไม่ทันเล่น ถึงไหนเลย
เช้านี้กับ location สวยๆ แล้วก็ อากาศดี
จะดูทรงน่าจะร้อนนะ
เขาน่าจะไปถ่ายกันที่แถบแถบชลบุรีไหมโรงงานแถวแถวชลบุรี
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามันต้องเป็นที่ที่ติดกับทะเลด้วยถ้าจะถ่าย อี พี หนึ่งให้มันแบบเดินทางให้คล่องอ่ะแต่ไม่รู้นะถ้าใครถ้าใครรู้ก็จะมาบอกด้วยแล้วกันนะในใต้คอมเมนต์
โอ้โหคอสตูม
สามสิบเก้าองศาตอนนี้ ร้อนไหมพี่ ผมก็ร้อนเหมือนกันๆ
นะสามสิบเก้า
เพื่อนๆ เคยแต่งมาแล้วแต่อันนี้คือของก้าวแต่งชุดนี้ครั้งแรกนะครับ
นี่เจ้าหน้า แต่นางโผล่มา อี พี เดียวแล้วก็หายไปเลยแหละใช่
เออ
พร้อม พร้อมรบแล้ว
ประมาณ อีพีเดียวแล้วก็ซิ่วไปเลย
น่าจะเป็นฉากในโรงงานนะคะ
ก็เนี่ยฉากเปิดอันแรกที่อะไรนะ
นี่อ่ะไหว้บวงสรวงกันก่อน
คิวบูอันแรกอะที่ที่ที่มันเปิดเข้ามาในเรื่องอะ
ดับเบิลสองคนอยู่ไหนครับ เดี๋ยวช้าๆถูกต้อง แล้วเวลาเดิน อย่าเดินห่างกันเยอะขนาดนี้นะ ของขวามาถูกต้อง
ยากนะ เดินห้ามเร็วและห้ามช้า
อันนี้ซีนแรกครับผมเป็นการ
ไม่คือมันเกี่ยวกับเรื่อง blocking ด้วย
เราจะเข้ามาช่วยตัวประกันนะครับผม ผมก็รู้จะเป็น
และ blocking ก็ต้องสวยด้วยคือเวลาถ่าย
ทีม A
คือมันแบบ
ต้องไม่บังกล้องอ่ะ
ปีน
blocking ด
กำแพงขึ้นมาเพื่อีที่จะบุกเข้าไปข้างในส่วนทีม B ก็คือทีมก็จะเข้าไปทางด้าน
blocking ต้องเป๊ะไม่พอมันต้องจำบทด้วยอ่ะ
แบ่งกันปฏิบัติหน้าที่
แต่คือมันไม่ใช่แบบให้มันดูออกว่าเหมือนแบบเราท่องบทให้มันเป็น
มาช่วยตัวประกันสมมติ
inner แบบ
กล้องปิด
feel ที่เราว่าเอออยู่ในสถานการณ์จริงๆอ่ะ
ทีม B รอคิว and
ธรรมชาติเนาะ
action เอเดิน
บอกแล้วใครมาเป็นนักแสดงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ
เข้าไปเลยครับ
ภารกิจของเราอ่ะจับเวลาช้าไม่ได้
แต่จริงไหม
ดีว่าเรามวย
นักแต่จริงไหมทุกคนนักแสดงว่าเก่งอ่ะคนที่เก่งกว่าเราไหมคืออะไร
ใคร
ตากล้อง
เออตากล้องเก่งจริง
ตอนนี้ทีม A นะครับพี่สองคนแรกเนี่ยจะขึ้นดีหน่อย แต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันจะต้องช่วยๆกันขึ้น
เดี๋ยวนะ
เรียกได้ว่าหลังจากที่เราแบ่งทีม A ทีม
ขึ้นขึ้นไม่ได้นี่คือนี่เหรอ
B นะครับผม
ไม่ไม่ใช่คือเหมือนคล้ายๆว่า
เราก็เข้ามาที่สถานที่นี้เพื่อที่จะมาช่วยตัวประกัน
เปรียบเทียบกันไงว่า ทีมหนึ่งอ่ะเขาขึ้นไปก่อนแล้วทางดีกับอีกทีมหนึ่งอ่ะมันขึ้นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ พี่ๆครู stunt นะครับกำลังซ้อมให้เราอยู่ แล้วก็ดีไซน์แบบคิว stunt ต่างๆ เพื่อที่ว่าจะมาซ้อมคิวให้เรา
ดูร้อนนี่ร้อนหน้าแบบว่าเหงื่อออกเต็มไปหมดแล้ว
โอ้ยมึงชุดแค่นี้ก็ร้อนแล้วเธอไอ้ที่เขายัดกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ซีนนี้ก็คือการถ่าย
อือ ปัง
long take ครับที่
แต่ซีนซีนนี้ถ่ายแบบ
ยาวมากๆแล้วทุกอย่างมันต้องเป๊ะ
ถ่ายแบบ blocking แบบแน่นจริงซีนแบบ
ทำได้ครับ
ยิงกันเนี่ย
สบาย อีกสักร้อยทีก็ยังไหวนี้ปืนกระแทกปากครับ
โอ้ยดีปากโอ้ยปากแตกแล้วเปล่าพี่ พี่แก้ว
จริงระวังกันด้วยเล่นพวกฉากเนี้ยถึงมี safe ก็จริงแต่มันก็มีสิทธิ์
ที่จะโดน
เจ็บตัวได้เหมือนกัน
โอ้โหนั่น อีขนาด <laughs> พี่บูกำกับเลยยังแบบยังไอ้นี่เลย นี่อือ อือ
บอกเลยว่าเซต B อ่ะเขาทำแค่ take เดียว ทีม B take เดียวอะครับ
อืม
take เดียว ฝากถามทีม A ด้วยละกัน
เกลียดความขิงกันนักหนา
โอเคฉันว่าเราเรารู้ถึงเทคนิคไอ้ไอ้
คือ เอา
long take ที่เราเห็นในในในซีรีส์ละ
เรียกกองครับ คิวหนึ่ง มากครับ ครับคุณเบฟยังไงครับวันนี้ พลังยังเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตาไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาจริงนะรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยใช้ long take
เออลองเทคเยอะ
แบบว่าเยอะมากเยอะกว่าทุกเรื่องที่เคยดูด้วยซ้ำอ่ะคือแบบเกือบทั้งสี่ห้าซีนอ่ะ
กินข้าวไปแล้ว
ไม่ต้องเปิดดังขนาดนั้น
บริหาร ได้เข่าได้เข่า ใช่ Morning
โอ้ยอี
โอ้
สอง
แท้
ยเนาะ
ซีนเข้าคนแรก ให้มาเฉลยว่าตอน
อีแท็ก ซีนเดี่ยวของก้าวหน้าเหรอ เออซีนเดี่ยว ซีนที่ทำให้เราแบ่งได้ชัดเจนและเห็นได้เลยว่าเนี่ยตัวร้าย ของ part หนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แบบส่งกล้องกันอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ มันห้ามคัดไงมันต้องแบบ
แล้วคือคนที่แบบว่า
ลงยาวๆอ่ะ
ซีนที่ต่อเนื่องมาจาก
ส่งกล้องให้กันก็คือมือต้องนิ่งมากไม่ให้กล้องสายด้วยนะเพราะว่า
การถ่ายเมื่อวันก่อน เราโดนหลอก
เออ
มันถ่ายรอบ
แล้วก็ต้องไป
เพราะว่าถ้ามัน
เดียวด้วย
ตามหาตัวประกัน
สายทีมันต้องถ่ายใหม่อ่ะ
เราก็ต้องแบบว่า มีการแบบว่าบิ้ว
เพราะ long take มันต้องให้ทีเดียวรวดไงเพราะว่าถ้ามันไม่ดี
ลมหายใจหน่อย ทำไปทำ
มันไม่
ก็ต้องไปเริ่มใหม่
มาเริ่ม
ตัดไง
มันไม่ตัดอืม
หน้ามืดเลย
แต่เขาได้เปรียบคืออย่างน้อยมัน smooth ไงเวลาแบบเห็นเห็นมุมมองเปลี่ยนไปอ่ะ
แต่ซีนนี้ไม่มีใช่ไหม
เหมือนจะไม่มีนะ
เสียดายอ่ะ
ครูเอเนี่ยคือแบบอยากให้ได้ช็อตที่ดีที่สุดแบบ ครูเอบอกอีกรอบไหม
อีกรอบเอาได้เกาหน้าเอาเลยครูเอบอกอยากได้
สู้
นี่ เอา มา ซีน
อันนี้ซีนนี่
ช่วงฝึกกัน
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเอาคัดคัดมารวมกันด้วยเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายช็อตอะไว้แบบไปตัดในซีรีส์ด้วยอะช็อตที่เขาแบบอยู่ในหน่วยฝึกอะ
โอ้โหซีนถังน้ำ
ถังน้ำ
เขาถ่ายกันช่วงตอนเย็นปะ ที่ซีนเนี้ย
อืม ดูทรงน่าจะช่วงเย็นนะ
เพราะว่าเขาก็ต้องใช้อะไรนะ
เพราะเพราะรู้ว่าถ่ายอะบางทีมันใช้สกรีนไม่ได้มันต้องแบบมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรแสงจริงอะ
ใช้ เอออย่าทานลูก
<laughs>
ตะคริว
เตียงที่เด็กหอไม่มีใครอยากนอนอะเอาจริงไหม
ขึ้นมา ห้องแอร์ต่อ
ไอเตียงเงี้ย
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
หลับสิ
หลับแล้วไม่ไหว เอ๊ะรู้สึกว่าซีนนี้ไม่มีเนาะใช่ไหม
ทีสามไม่หลับไม่นอนถ้าไป
หรือเปล่าวะ
มีซีนนี้อยู่ใน
ว่ายน้ำ
uncut ซีนแบบผลักขึ้นไปบนเตียง
อืม
ดึกลงน้ำแข็งแบบเย็นๆเลย
นี่ ซีนถ่ายน้ำแบบกลางอะไรนะถ่ายน้ำกลางวันแล้วก็กลางคืน อืบโอ้
นี่ไงมันเป็นช่วงช่วงที่บอกว่ามันใกล้เช้าไงแล้วเขาบอกให้หมด
เย็น
น้ำแข็ง
โอ้ยน้ำแข็งโอ้โหเป็นก้อนเลย ฮึบไว้
ไม่แล้วคือมันไม่ใช่ นี่นะ มันไม่ใช่ นี่นะมันคือน้ำแข็ง
ไม่ใช่เล่นๆนะ
หนาวจริงแสดง
จริง
หนาวจริงครับ หนาวมาก
จิตจัดมาก
ซีน
หลังจาก
อันนี้ร้าน
ที่กุ้งกิ้งน่ารักอยู่ซีนร้านอาหาร
ทุกอย่างเสร็จเราผ่านการคัดเลือก
ร้าน ร้านจ่า
ได้เข้า ตอนนี้ทุกคนมาฉลองกัน
จริงแอบเสียดายอยู่นะแบบว่าถ้าฉากเมื่อกี้ถ้าเขาแบบมีการใส่ sound ดนตรีมาให้น้อยนึงอะ
ไม่แต่แต่คือเข้าใจนะเพราะว่า
ก็จะแบบ อืม
เพราะว่ามันง่ายต่อการใส่ sound ใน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 ตอนที่เขาตัดต่อคลิปไง แต่ถ้าแบบมันมี sound จริงแทรกเข้าไปอ่ะ มันมันตัดยากและประเด็นคือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย
มวลรวมๆอ่ะ เป็นยังไง
ไม่ก็ใช้ sound อย่างอื่นก็ได้
ประมาณนี้ครับ
ชับโคตรไว มา นี่ซิน
ซีน ซีนนี่ไงชายทะเลซีนชายทะเลด้วย
ซินฝึกละ เว้
มันเป็นอุบัติเหตุนะเว้ย กูคิดว่ากูอยากจูบมึงมากที่หันมามึงไม่บอก
นี่ซีนนี้
ซีนก็ลงกระแทกอะ
ต้องบอกว่า มันเป็นวีค ที่เดือดและนรกมากๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการฝึกเหมือนหน่วยปฏิบัติการพิเศษจริงๆในการที่เราจะผ่านขั้นตอนต่างๆไปทำงานในหน่วยซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันก็คงจะแบบ
อันนั้นเขาคุมสกรีนข้างหลังเหรอ
ยกแบบยก
อืม
สีเขียว
เบาๆหรือแบบ
ไม่ไม่มันมันแล้วแต่บางจุดด้วยเพราะบางจุดเขาอาจจะต้องใช้สกรีนด้วยอะ
ลงหล่อๆไม่ครับ ทุกอย่างลงจริงหมดทุกอย่าง
เดี๋ยว เออชัว
เออ <laughs> ช็อตนี้ เออ
เอาโคตา ก็มันน้ำทะเล
แสบดิน้ำทะเลแสบนะ
เอ้ยอีเวฟ
ไม่เป็นไรได้พุทได้พุท
ไม่ใช่ละ อีเวฟเอ้
ด้านนี้
ย
ต้องรับด้านนี้เราต้องเอาผมปิดด้านนี้
เออแต่ต้องมันต้องลงมาไงให้มันเซ็กมันทรงยังยังแบบอยู่ทรงแบบดีนะ
หมดเลย แล้วลงทะเลกันลงกันจริงด้วย
อืม <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่เขาบอกว่า
แต่อันนี้รู้สึก
แหวก
เขา
ว่า
ดี
เขา
โอ้โห
โอยุบเพราะว่าทรายเปียกเขาบอกว่าซีนสวยมากเพราะว่าฝนตกลงมาโดยเป็นใจคือแบบว่า
บอกว่าไอ ซีนฉากทะเลอ่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่นักแสดงเปียกไอทีมงานเราก็ต้องเปียกด้วย <laughs> เราต้องไปลุยกับเขาด้วย
พวกเราจงใจที่จะให้ฝนตกครับผมเวบอกว่าตกแล้วขอตกแรงกว่านี้อย่าหยุด
โอ้โห
เออ
ได้ไหม
ทุ่มเทครับ
อ๋อ
ไปให้สุด
แสดงว่าซีนฝนตกคือไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ไม่แต่เห็นเขาก็พูดกันอยู่ว่า ซีนทะเลไอ้ฝนตกอะแม่งคุมยากมากเพราะว่าแม่งก็ตกมาได้ตลอดเวลาเลยไม่มีหยุดด้วย
แต่ถ้าจะตกก็ให้ตกเยอะ
อ่ะมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพอดีเขาท่าผมดีว่ารุ่นระบาด
ฮะข้อเท้าโดนบาดเหรอ
ๆลงทราย
อืม
โอ้โห
อืม เซตฉาก แล้วมีรถเข็นริมหาดเนี่ยใช่เลยอ่ะ
เออกูชอบเทคนิคเนี้ยช็อตถ่ายคือนั่งซ้อนมอไซค์แล้วถ่ายเอาเออ
อันนี้ซีนในร้านร้านป้า
ป้าครับป้าผมจะสั่งน้ำด้วยครับเฮ้ย
ไป
โดนเต็มอกพี่เลย
เต็มอกพี่เขาเลย
ยืนยืนผิดไงเพราะว่าเราไปยืนใกล้ไปแล้วถีบปุ๊บมันเลยแบบ
ที่สตัน มันเลยแบบโดนขา
จะขางอไง คือการสมจริง
<coughs>
เรียนเรียนรอดอเปล่ามันต้อง
โอ้โหใช่จริงนี้
เออ เออจริงนะ
ซึมซับแรงกระแทก
มัน มันใช้จริงๆนะเรียนรอดอมันต้องใช้ แต่จริงถ้าถ้าเป็น inter fan เวลามาดูเขาจะไม่ get ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าคนไทยอาจจะ
เออ
get
ถือ เนี่ยดูทีมงานยังต้องใส่เสื้อกันฝนอะ คือแบบฝนกรุงเทพจะตกตลอดเวลา
ต้องมีแก้อีกเล็กๆน้อยๆครับยังมีแบบติดๆขัดๆกับว่าจังหวะเ
คุมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปล่อย take time เลย
ตะจังหวะ
อืม
ฝนมาก็มาแม่งเลย
เข้าชาร์จอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้พี่ทีม stunt เขาไปดูเพื่อความลื่นไหลในการถ่ายทำแล้วก็ท่าทางที่ทะมัดทะแมง
นี่พี่สตันแมนกำลังช่วยดู นี่ฉากขึ้นหาดก็คือโคตรเท่
นี้นะครับเป็นซีนแรกของ การเปิดตอนของเรา ในสิ่งที่หนึ่งทับหนึ่งเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นใครว่าสะดุด
เมื่อกี้สะดุดอะ
ได้เห็นเอ่อหน่วย
ไม่เห็นอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
อีเว็บเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
เว้ยแต่ใครตัวเล็กมากอ่ะเมื่อกี้เห็นแบบ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
กำลังเดินสวยอยู่แอบ
มันคืออะไรอะเมื่อกี้องค์พญานาคเหรอ
สะดุดนิดนึง
จบเหตุการณ์ของการเปิดเรื่องแรกของลางสังหรณ์
เหรอ
ก็ ถ้าเกิดนับเลขฉากจะเป็นฉากที่เจ็ด แต่เรารู้สึกเหมือนเรากำลังจะถ่ายฉากปิดกล้องแล้ว
ฉาก
เรียก
เออ
ปิด
ว่าอยู่ในหน่วยฝึก อ่า ไอ ดี เอฟ นะฮะผสมซีลผสม อ่าคอมมานโดทุกอย่าง ทุลักทุเลมากแต่ก็ทุกคนตั้งใจมากเพื่อให้ซีรีส์มันออกมา ดีที่สุด
จริงค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
แต่เขาว่า
แข่งกันทุกอย่าง
ซีนฉากเนี้ยพอมันพื้นมันเป็นน้ำด้วยอ่ะมันมันเลยแบบออกมาดูดีเลยอะ
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลยครับ
เข้าใจใช่ปะ แต่เดานะว่ามันถ่ายหลังฝนตกใช่ไหมมันเลยแบบเปียกอ่ะ
อุ้ย เออเออมันมันเอฟเฟกต์นี่หว่า ลืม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  แบบว่ามันมีฉากมันโดนยิงข้างหลังอะ ตัวประกันนั่นก็นั่งดุกดิกนะ เอ เสร็จฉากนี้สักที
ซีนอะไรนะซีนปะทะกันแล้วจบแล้ว
ก็จะดูเห็นเลยกูก็ยังซื้อกันอยู่ดีอ่ะ นี่
โอ้โห
ซีน ซีนในโรงอาบน้ำอุ๊ย ซีนสระว่ายน้ำก็ถ่ายร่วมด้วยใน อี พี หนึ่งเหรอไม่เพราะว่าถ้าเราดูใน
เออ
อี พี หนึ่งเราจะไม่เจอหรอก
มันไม่เจอแต่มันไปอยู่ในซีนอื่น
เออแต่มันอยู่ในซีนหลังๆนู่น ว้ายอีน้องอุ้ยจะตกมาทำไม
ไม่ไม่ไม่เขามีบล็อกไม่เขามีบล็อกอยู่บอกก่อนเขามีบล็อกอยู่แต่คือ
ไม่ไม่รู้รู้เขามีบล็อกอยู่แต่คือ
แต่คือมันก็โป๊อยู่ดีอ่ะ
ไม่ไม่คือหมายถึงว่ารู้แล้วว่าว่าน้องมี safety แต่คือแบบ ยีเบฟแกจะถกขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
สูงเกินไปอันนั้นน่ะ
นี่
อุ้ยแต่แต่กูยอมตอนดู
ชก
อี พี นี้จริงๆนะว่าไอ้พวกนี้มันสู้กันไงโดยที่ไม่ให้พระติวหลุดอ่ะ
เออโหดจริง
ซีนเนี้ย เหมือนอยู่เฉยๆนะแต่จริงๆไม่ใช่นะ
เอ้ยแต่จริงๆนะซีนนี้คือเป็นการรวมซิกแพคของแต่ละคนแบบครั้งแรกอ่ะแล้วคือแบบอ่ะ
เกร็งอยู่ เกร็งมาแต่เช้าแล้ว
ปั๊มกัน
ดูเลยใครชอบแบบอันไหนอ่ะดูไปเลย
มึงจะทำ spoil ก็ได้ทุกอย่างแล้วมันตกมึงทำปะ
อืม
เออนี่คือแบบทำสลับ
จะหลับละ
เออดูทรงอันน่าจะหลับแหละ
เหนื่อยแหละลุง ทีมงานก็คือแบบ อืม
อ๋อนี่กลับมาถ่ายเก็บ ช็อตอันเนี้ย
ไม่เหมือนเหมือนเขาเหมือนเคยได้ ได้ยินข้อมูลมาจากไหนนะเขาบอกว่าตอนถ่ายอ่ะเขาไม่ได้ถ่ายแบบข้ามข้ามช็อตกันนะ
นี่คือซีน
คือเหมือน
อืมก็คือเหมือนฉากไหนที่เป็นแบบว่าฉากซีนเดียวกันน่ะก็คือแบบมัดรวมกัน
ประกาศ การฝึกก็ วันนี้เรามาประกาศบอกว่า
เออ
ไปเลย
ทุกคนรอดชีวิตแล้วก็
มันมันจะได้แบบ
ใช่
ผ่านการฝึก
รวดทีเดียว
แสดงความยินดีด้วยอะไรเงี้ย
แต่แต่ แต่อีกอีกอันนึงก็คือเหมือนคล้ายๆเหมือนกับว่าเขาเรียงกันตามช็อตอ่ะ
คนก็เฮกันเหน็ดเหนื่อย ทรมานผ่านสัปดาห์นรก
แบบเออเหมือนเหมือนช็อตนี้จะต้องไปถ่ายตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแต่มันจะอยู่ใน อี พี เดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายที่นี่เลยอะไรเงี้ยจะไม่ข้ามแบบไป
อืม
part ก่อน part หลังอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ขอบคุณนะที่ช่วย
ใจใจเซนโลมาก
อืม
นี่ที่จริงโลสนามอันนี้ อ๋อใช่ที่มาซ้อมยิงปืนกัน แล้วแบบ คุยกันเรื่องที่ว่าแบ่งกันฝึก
เนี่ยแหละซีนท้าทายที
มาละ
วัน่นี้เป็นการถ่ายทำซีน
ที่ที่นับว่าสวยอีกซีนหนึ่งคือฉากใต้น้ำ
ใต้น้ำนะครับ ที่ผมจะต้องโดนชโลธร ลาก ไปใต้น้ำนะครับ
ตอนแรกที่ซ้อมมันแบบ
นี่เฟรนมา
มันไม่มืด
มันไม่ได้กางผ้าดำไง
เออมันไม่มืดจ๋าขนาดเนี้ย
ใช่ไหมเขา เขาใช้ผ้าดำ
พอแบบมันมืดปุ๊บมันคงจะแบบสู่ความเว้งว้างอันไกล
อันไกลโพ้น
ในโพส
แล้วมันเหมือนจมอยู่ในกลางอวกาศอะ
นี่แต่จริงไหมซีนที่ตอนเขาอาบน้ำอ่ะเขาก็เอาซีนนี้มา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 ถ่ายที่นี่ด้วยใช่ไหม
อืม
ห่วงยาง
อ๋ออันนี้อันนี้ฝึกไง
เอ้ยแต่บอกก่อนนะเอาจริงนะว่าการได้ยินในใต้น้ำนี่เกือบแทบเป็นศูนย์นะเพราะว่ามันแบบมันจะอื้อมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะเอาจริง
<laughs> อีเพชร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หูอื้อหมดแล้วครับตอนนี้ หูอื้อมาก เราลงไปในน้ำสี่เมตรเลยครับ
อืม
สู้ๆนะพี่ฟินสู้ๆนะพี่ฟิน
ไม่แต่ ไม่แต่บอกมี
เอ้ยแต่แต่แต่ยอมรับจริงว่าซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าเอามาขายใน
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายฉากมือ
อืมเอ้ยแต่จริงนะซีนนี้ถือว่าสวยเพราะว่ามันเอาเป็นฉากที่เอามาขายซีรีส์ตอนเปิดเปิดตอน
เป็นไงผ่านแล้ว
trailer อ่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี หาวปังอ่ะ
ทั้งฝน ทั้งบู นี่ละครอะไรเนี่ย รักใสๆ
ตรงไหนกัน
Boy Love ย้ำอีกทีฮะซีรีส์รักใส
รักใสๆแต่
ใส่ใส่
เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะ
ฝากติดตามลางสังหรณ์
เหงื่อแตกละ
อีพี หนึ่งด้วยนะครับ ฝากติดตามลางสังหรณ์ อี พี หนึ่งด้วยนะครับ เป็นไงครับความมัน ฝากติดตามลางสังหรณ์
เออ
อี พี หนึ่งด้วยนะครับ เป็นไงครับซีรีส์เรื่องนี้มันครับ
มึงแล้วแบบ
แค่ อี พี หนึ่งก็มันขนาดนี้แล้วครับทุกคนจริงๆครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามดูได้ครับ
เธอแล้วคือจนถึงตอนเนี้ย ฉันเพิ่งรู้ว่า ttack กับ ppoomnt อ่ะ
ที่ไหนที่ไหน ที่
น้องมึงกับกูอ่ะ
ช่องสามแล้วก็ช่องทาง Official นะครับของ Idol Factory ครับแล้วก็ช่องสามนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
อย่าลืมไปดูนะครับนะทุกคนเชื่อ
ไอ้ละอ่อนไอ้ละอ่อนน้อยอ่ะ
เอ้ยแต่กดโอยอยู่เด้อ
โอ้ย เย่จบแล้ว อี พี หนึ่ง
กดโอยอยู่นะ
<coughs> เออ
เอ้ยแต่ก็คงแบบว่า ลงทุนถ่ายกันมากเพราะว่าบางฉากมันไม่ใช่ถ่ายง่ายๆเด้อบอกก่อน
อืม แบบ เราเราเราก็เราก็แบบเห็นความ production ของ ทาง Idol Factory ที่เขาจะทำเนาะทีมงานเอ่ยแสง
ส
สีเสียง
ี
location คือแบบคิดออกมาแล้วหมดเป็นช็อตต่อช็อตเลยอะว่า มันต้องเป็นยังไงต้องทำแบบไหนไปยังไงมันถึงจะโอเค แล้วชอบไอ้ long take อย่างที่บอกอะเธอบอกเธอชอบกล้องการ long take ใช่ไหมเรื่องนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำ long take เยอะเยอะแบบ
โอเค
เยอะมากๆเลยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะอ่า เอาแค่ในเฉพาะเนี่ย behind the scene อี พี หนึ่งที่เขาให้ดูทั้งหมดตรงเนี้ย
อืม
เอาเป็นสรุปสั้นๆนะ
อืม
ชอบซีนไหนชอบฉากตรงไหน หมายถึงเบื้องหลังที่เขาถ่ายทำตรงเนี้ยชอบช็อตไหน
ช็อตไหนใช่ไหม
อืมประทับใจประทับใจ
รู้สึกว่าที่ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเออเก๋เก๋อะแล้วแบบแล้วแบบว่าเยี่ยมมากเลยรู้สึกว่าโอเคเลยก็คือซีน ที่เขาฝึกหน่วยกันจริงๆ
อืม
ใช้ทุนแรงกันจริงๆโดยที่แบบ อ่าไม่ได้อิง stunt มากขนาดนั้นคือลงไปทั้งจมทรายแบกซุงแบกเรือ
อืม แบกเรือ
ลงน้ำแช่น้ำแข็งคือแบบอันนี้คือซีนที่ตอนเปิด อี พี หนึ่งแล้วฉันรู้สึกว่าฉันชอบใน อี พี หนึ่งที่สุดแหละ เป็นการทำภารกิจเป็นการฝึกซ้อมที่ เห็นถึง <laughs> แม่
แม
แม่ แมว
ว
จะเป็น part ในการฝึก เอ่อแบบนี้แหละที่รู้สึกว่ามันแบบจริงจังจริงใจดูที่ไม่ได้แบบ fake อะแบบได้ไปลงนักแสดงได้ลงพื้นที่แล้วก็แบบ
อืม
ได้แบบไปทดลองจริงแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเหนื่อยจริงเขาแบกจริงเขาอิดจริงอะนั่นแหละ
อืม อืม
รู้สึกว่าประทับใจและชอบมากใน part part เอ่อเบื้องหลังนี้อันตอนนี้อืม
อืม ของฉันชอบใน part ที่เป็นของอ่าพวกคิวบู
อืม
โดยเฉพาะที่เป็นอะไรนะคิวบูของที่เป็นกานากับเบลลี่อ่ะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเขาเลือกโลกับเลือกองค์ประกอบมาได้ดีหมดอ่ะ
อืม
แล้วจริงนะคือแบบ ที่พื้นเปียกอันนี้ฉันเดาว่าเขาไม่น่าจะเซตนะ อันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าน่าจะถ่ายหลังฝนตกอะ่ะ
ฝน
แต่คือ มันยังแบบว่าคือแล้วไงอ่ะ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขนาดถ่ายทำฝนยังตกอ่ะอะ
จะบอกว่าไอไปถ่ายที่นู่นอ่ะเห็นเขาคุยกันนะว่า ฝนแทบจะเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เพราะว่าฝนแทบจะตกตลอดเวลา
แต่แต่ก็ถ่ายออกมาแล้วราบรื่นหมด
อืม
แล้วคิวบูเกือบทุกซีนคือแบบ
สวย
เขาทำมาดีเขาแบบคิดมาดีแล้วมันสวย
อืม
สวยทุกมุมเลย ทั้งซีนแบบที่ที่เขาแบบ ไอ้ blocking ที่ที่อะไรนะเครื่อง
แอคชั่นเดียวเหรอ
action เดียว action กลุ่มอะไรเงี้ย
อืม
รวมถึง action คู่เนี่ยก็คือว่าโอเค
จบไปแล้วสำหรับคลิป behind the scene ในลางสังหรณ์ อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคน ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมฝากดูแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะทุกคนคะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ The Sign ลางสังหรณ์ Final Episode นะคะ จัดที่
สยามภาวลัย
ชั้นหก
ชั้นหก
และจะบอกว่าเราสองคนก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วและได้แล้วจะได้ไปเจอพี่บิลลี่กับพี่เว็บด้วยที่ในงานก็
เพราะงั้นเดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปวีร้อง ไปดูลางสังหรณ์
อี พีสุดท้ายกัน
อีพีสุดท้ายกัน
เราจะไป ร่วมส่ง พญาและทาน
ไปส่งพญาทานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนกลับสู่อ่าละครของเขากัน
เออไม่ไม่รู้เหมือนกัน ถือว่าเราได้ไปร่วมส่งร่วมส่งเชียร์แรงใจให้ทานกับพญาในสงคราม อี พี สุดท้ายด้วยนะคะทุกคน นะคะคืนนี้เราก็ไปแล้วราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่ บอกลาคุณผู้ชมหน่อยเร็วๆมา